สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเนาะครับมื้อนี้อยู่กับช่อง หนุ่มออฟฟิศลูกอีสาน Channel คือเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้หนุ่มออฟฟิศพาเลาะเนาะพี่น้อง จะพาพี่น้องมาเลาะ ตลาดนะครับ มาเลาะตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาครับพี่น้อง อ่าตลาดประมงพื้นบ้านนี่อยู่ ตำบลอ่างศิลาอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเนาะนะครับ อ่าตลาดนี่ก็สิมีอาหารทะเลทั้งสด ทั้งแห้งเนาะนะครับ อาหารแปรรูปหลากหลายเลยครับเนาะ ครับเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งเนาะครับเนาะครับ อาหารทะเลหลากหลายมากเนาะนะครับ ก็สิคล้ายๆตลาด ทะเลทั่วไปเนาะครับ แต่ว่า อ่าแต่ละ หม้องก็สิมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ อืมมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่เนี่ยพวกอาหารแปรรูปก็หลายครับพี่น้อง อ่าอาหารแห้งก็มีของฝากนะครับ เป็นของฝากนี่ หลากหลายเลยเนาะนะครับ อ่าฝั่ง ทะเลสดก็มีหลายครับ สดแบบเป็นๆเลยเนาะนะครับ อ่าสดๆเป็นๆเลยก็มีเยอะนะนะครับ อ่า โซนตลาดนี่จะมีหลายโซนเนาะนะครับ จะมีหลายโซนครับ อืม เยอะแยะครับ ช่วง เป็นๆแบบนี้แหละครับพี่น้อง ราคาก็ อ่ามีหลายหลายราคานะครับ มี ทั้ง อ่าราคาแบบ กลางๆ ราคาแบบพรีเมียมก็มีนะครับ อ่าแล้วก็มีราคาแบบถูกๆก็มีครับอ่า นะครับดู เยอะแยะเลยครับพี่น้อง สดสดดีครับ สะอาดดีครับ ตลาดนี้สะอาดแล้วก็ของหลายครับ สะอาดของหลายดีเนาะนะครับอืม ของหลายดีครับ ลึกเข้าไปข้างในก็มีครับ อ่ามีน้ำแข็ง มีน้ำแข็งให้ แช่นำนะครับ อ่านี่ครับมาถึงร้าน อ่าทะเลแปรรูปนะครับอ่าทะเลแห้งเนาะนะครับ เยอะแยะมากมายเนาะนะครับราคาก็ บ่แพงเนาะครับพี่น้องเนาะนะครับ ราคาอันนี้ร้านนี้ถือว่าถูกนะครับต่อที่ย่าง แล้วก็มีทั้งแบบ เนื้อเค็มเนื้อหวานเนื้อจืดเนาะนะครับมีให้เราเลือกหลากหลายนี่หนุ่มออฟฟิศมักปลาวงพี่น้อง เออปลาวงเนาะครับ เยอะเลย ตลาดก็กว้างอยู่ครับพี่น้อง แต่หนุ่มออฟฟิศก็สิบ่ได้พาย่างเลาะเนาะนะครับบ่ได้พาย่างเลาะเบิดนะครับอ่า จะพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งคร่าวๆเด้อ โอ้ เออนี่ ปู สดๆเลยเด้อพี่น้อง ปูสดเพิ่นมัดไว้ครับอืม เออปูไข่ปูเนื้อนี่ครับพี่น้อง สดๆเลยครับอืมนี่ ตาเพิ่นยังดุกดิกเลยครับอืมสดๆเลย ก็เพิ่นมัดไว้เนาะนะครับ อันนี้จะเป็นปูไก่ ปูไข่ นอกแล้วก็มีครับแบบนอกก็มีแบบสดๆก็มีเนาะนะครับ ลึกเข้าไปข้างในนะครับ หลายหลายหลากหลาย อันนี้เป็น สาหร่าย นะครับ สาหร่าย นี่จะเป็นเครื่องเคียงพวกหอยนางรมเนาะพี่น้องเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ดต่างๆก็สิมีบริการ เยอะแยะเลย อันนี้หมึกแปรรูปก็มีนะครับอาหารแปรรูป อาหารแปรรูปจะเป็น หมึกหยองหมึกนี่ครับ แปรรูปหลายอย่าง เยอะแยะเลยเนาะ ได้แล้ว ไป เอาพาพี่น้องย่างต่อ ไหนล่ะหมึกกระต่อยอยู่ตรงไหน
ร้านที่เราเคยซื้อ
โอ้
กระตอยต้ม
อันนี้ก็กุ้งกุ้งเป็นครับกุ้งเป็นๆเลยเนาะพี่น้อง เออ เพิ่นมีบริการนึ่งมีบริการย่างนำเนาะครับเนาะ นึ่งย่างด้วยอันนี้น้ำจิ้ม นี่ไง <coughs> น้ำจิ้ม ใช่
เดี๋ยวดูเดินดู
อ่าพวกน้ำจงน้ำจิ้มเนาะครับเครื่องเคียง หอยแมงภู่ นี่ครับหลากหลายพี่น้องคือเข้ามาจุดเดียวนี่ก็ ถือว่าครอบคลุมเนาะอาหารทะเลนี่ครับแปรรูปก็มีนะครับอ่าปลาทงปลาทูปลาทูมันทูหอม นะครับหอยดองนะครับ เข้ามาหม้องเดียวครบครับ ครบเลย นะครับเนี่ย อ่าปลาหวานปลา แห้งเนาะปลาชิโกะนะครับ ราคาก็บ่ส่ำแพงเนาะนะครับ ราคาทั่วไปกลางๆครับพี่น้อง อันนี้ <coughs> เยอะแยะมากมาย อ่ะ ปู อันนี้ปูเนาะ แกะเนื้อปลาก็มีครับพี่น้อง น้ำจิ้ม สาหร่าย <laughs> อันนี้ปูอัดก็มีครับ
ไม่ที่เคยมาซื้อ ที่จำร้านได้ กับพี่อีกคนนึงใช่ไหม ค่ะกับกับพี่ผู้หญิงอีกคนนึง ได้อะตาม เพราะว่ารอบก่อนพี่ก็มา
อืมมันกระต่อยเจ้านี่แซ่บครับ เคยเคยซื้อร้านนี้เนาะ น้ำจิ้มเหรอได้ยัง อ๋อได้แล้วใช่ไหมอ๋อขอบคุณมากครับ ซื้อแยกอย่างนี้เนาะครับน้ำจิ้มเนาะ นี่ก็จะมาพร้อม อ่าเดินต่อ อ่าเป็นข้าวหลามก็มีนะครับข้างนอกข้าวหลาม อืม ข้าวหลามอ่าโซน บางแสนโซนชลบุรีนี่แซ่บเนาะ แซ่บแต่ว่ารสชาติก็สิบ่คือทางอีสานเราเด้พี่น้อง อันนี้เป็นพร้อมทานครับ ปูทอดเออปูทอดกุ้งทอดพร้อมทานก็มีครับพี่น้องเออ โอเคอันนี้ อ่ามาโซนนี่ก็สิเป็น พวก อาหารสำเร็จรูป นี่ครับอ่าร้านนี้ร้านนี้แนะนำเลยครับพี่น้องอ่านี่แหละครับ แนะนำเลยเนาะครับเนาะอ่าผู้ใดผ่านมาตลาดอ่างศิลาครับ ข้าวหลามร้านนี้อร่อยครับเมื่อวานก็มาซื้อแล้วพี่น้อง เมื่อวานมาซื้อไปแล้ว นะครับแม่ค้าใจดีครับ อ่า
เก้าสิบ
แถมเยอะลดเยอะด้วยครับเออ อันนี้เฮาก็สิซื้อกลับบ้านเฮาเนาะครับ กับอีสาน ร้านนี้เนาะนะครับข้าวหลาม อ่าแม่สุภาพนะครับนี่นะครับ
อร่อยนะ
อร่อยครับอร่อยอร่อยใหม่ๆสดใหม่ทุกวันครับ เออเนี่ยครับสดใหม่ทุกวันเนาะนะครับอยู่หน้าตลาดเลยครับตรงนี้เนาะ หน้าตลาดอ่างศิลาครับพี่น้อง แวะเข้ามากับแวะเข้ามาอ่าล็อก สุดท้ายเนาะนะครับล็อกขวามือสุดเนาะนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ราคาเซตหนึ่งก็ เซตละร้อยเนาะพี่น้องนะครับ เซตละหนึ่งร้อยบาท อืมอ่ะโอเค ก็พาพี่น้องย่างเลาะสมีสักวันเนาะนะครับเนาะนะครับอันนี้ก็ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาเนาะนะครับอ่า อ่าอยู่ตำบลอ่างศิลาอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเนาะนะครับผู้ใดมาธุระ อ่าโซนบางแสนโซนอ่างศิลาก็สามารถแวะมาตลาดนี้ได้ตลาดนี้จะมีทั้ง อ่าเบิดมื้อเนาะนะครับฮอดปิดประมาณจักสองทุ่มแต่ว่าถ้ามาช่วงเช้าๆนี่นะครับตลาดก็จะคึกคักของสดหลายเนาะครับอ่าของสดๆใหม่ๆหลาย นะครับก็สำหรับมื้อนี้นะครับขอบคุณขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามผู้ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนะครับทุกคนเนาะนะครับขอให้ พี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำๆรวยๆเงินใช้เงินสอยบ่ขาดไม้ขาดมือ ก็อยู่ดีมีแรงทุกคนเนาะครับเนาะ ขอบคุณคร
กระบัอกมานะ
บ อ่ะ
แกแถมให้สองกระบอก
อ๋อขอบแถมด้วยเออนี่ครับพี่น้องอืม สุดยอดเลยเนาะนะครับ